คำถามจากเพื่อนชาวสวนกระตุ้นการออกดอกโดยการพ่นท้องกิ่งจำเป็นต้องใช้ สิบสามศูนย์สี่หก รวมกับสาหร่ายหรือไม่ปีนี้พยายามใช้ สิบสามศูนย์สี่หก ของดวงตะวันเพชรอัตราส่วนในการใช้ สี่ร้อย กรัมต่อน้ำ สองร้อย ลิตร บางคนเนี่ยเขาบอกเขาพ่นกัน หนึ่ง กิโลกรัมต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ก็มีแต่ของพยายามใช้แค่ประมาณ สี่ร้อย กรัมต่อน้ำ สองร้อย ลิตร เพราะกลัวว่าใบจะไหม้จังหวะที่ใช้ครับก็ใช้ช่วงจังหวะที่ใบเขาแสดงอาการสะสมอาหารเต็มที่แล้ว ปกติลักษณะของใบที่สะสมอาหารเต็มที่นะครับเราดูจากขั้วใบที่จะอวบอ้วนขึ้นมาดูจากเส้นกลางใบที่มีลักษณะของสีเหลืองชัดเจนดูจากเนื้อใบเป็นลอนพูดูจากลักษณะของการแข็งชันตั้งกระดกแบบนี้แสดงว่าต้นสะสมอาหารมาดีแล้วรอแค่เงื่อนไขของสภาพอากาศให้เหมาะสมนั่นเองเราก็จะใช้สาหร่ายกับ สิบสามศูนย์สี่หก กระตุ้นการออกดอก